คุณรู้ไหมทำไมขายของบน TikTok มันถึงขายดีกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ อีกหลายแพลตฟอร์ม เพราะว่า TikTok มันยั่วอารมณ์คนครับ จากการที่คุณดูคลิป แล้วคุณเจอคอนเทนต์ป้ายยา เจอคอนเทนต์กระตุ้นความอยากของคุณแล้วคุณสามารถกดสั่งซื้อได้ทันที ซึ่งไอลักษณะแบบเนี้ยมันยังไม่มีบนแพลตฟอร์มอื่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดคุณไปดูคลิปคลิปหนึ่งบนแพลตฟอร์มคู่แข่งของ TikTok แล้วคุณอยากจะกดสั่งซื้อ มันไม่มีตะกร้าให้คุณกดสั่งซื้อ คุณต้องกดทักแชทกว่าคุณจะเจรจากับแอดมินกว่าจะปิดการขายได้ความอยากของลูกค้าก็หายไปแล้ว แต่ TikTok นั้นเนี่ยมี TikTokshop มีตะกร้า แนบที่คลิปของคุณครับ คุณสามารถบิ้วอารมณ์ลูกค้าได้ลูกค้าเกิดความอยากเขากดสั่งซื้อได้ทันทีเลย แล้วแถมมีเก็บตังค์ปลายทางอีกนะครับ มันยิ่งทำให้มีโอกาสในการขายได้มากขึ้น เพราะคนสั่งของแบบเก็บตังค์ปลายทางมันไม่ต้องรับผิดชอบอะไรครับ มันชอบมันกดสั่งเลย ถ้าเขาชอบเขากดสั่งเลยครับ อีก สองสาม วันของก็มาถึงหน้าบ้านเขานี่คือเหตุผลหลักเลยนะครับที่ทำให้ยอดขายบนแพลตฟอร์ม TikTok นั้นเติบโตขึ้นมาก แล้วนี่แหละทำไมโค้ชบีถึงบอกว่าคุณควรจะมาเปิดตลาดใหม่บน TikTok ได้แล้ว ถ้าคุณยังไม่รู้ไม่ชำนาญกดติดตามช่องโค้ชบีเอาไว้นะ โค้ชบีจะมีคลิปสอนขายของบน TikTok ให้คุณขายดีๆ กดติดตามเอาไว้นะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์